สวัสดีปีใหม่ ปีมะเส็งค่ะ
วันนี้นะครับจะพาทุกคนไปรู้จักกับแนวคิดจักรวาลวิทยาในพระพุทธศาสนาที่วัดเจ็ดยอดกันครับ รวมถึงแนวคิดอื่นๆด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ วัดเจ็ดยอดนะครับ เดิมชื่อวัดโพธารามมหาวิหาร สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าติโลกราชครับ ในปี 1998 นะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับได้รับอิทธิพลรวมถึงตัวเจดีย์เนี่ยจากศิลปะที่อินเดียนะครับที่มหาโพธิวิหารพุทธคยานั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับวัดเจ็ดยอดเนี่ยก็ยังเป็นที่สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 8 ของโลกครับเมื่อปีพศ 2020 ครับ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับการสร้างวัดรวมถึงการสังคายนาเนี่ยมีนัยยะอย่างหนึ่งคือเป็นการแสดงสถานะของตัวของพระเจ้าติโลกราชนะครับรวมถึงอำนาจตามแนวคิดของจักรพรรดิราชครับและก็เป็นการแสดงสถานะให้ตนอยู่สูงสุดเหนือหัวเมืองต่างๆในล้านนาเพื่อที่จะสามารถควบคุมได้นั่นเองครับ
ในส่วนของเจดีย์วัดเจ็ดยอดนะครับ เจดีย์วัดเจ็ดยอดได้รับอิทธิพลทางศิลปะมาจากอินเดีย แนวคิดคติจักรวาลของเจดีย์วัดเจ็ดยอดนะครับ ก็คือตัว เจดีย์จะมีเจดีย์ที่เป็นประธานสูงสุดเปรียบเสมือนกับเขาพระสุเมรุ และก็มีเจดีย์รายล้อมอีกก็เปรียบเสมือนกับเขาสัตตบริภัณฑ์ที่รายล้อมเขาพระสุเมรุอยู่นั่นเองครับ นอกจากนี้ ข้างล่างเจดีย์ ยังมีการจำลองทำมหานทีสีทันดร อันเป็นมหาสมุทรที่ห้อมล้อมจักรวาลอยู่ครับ ทั้งนี้ภายในวัดก็ยังมีองค์ประกอบมากมายในงานสถาปัตยกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดจักรวาลวิทยา เช่น ซุ้มประตูโขงที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งพบได้ทั่วไปในวัดแถบภาคเหนือ เปรียบเสมือนกับป่าหิมพานต์ที่เป็นทางผ่านระหว่างชมพูทวีปเข้าสู่เทือกเขาพระสุเมรุ ซึ่งนั่นก็คือเจดีย์ของวัด ในส่วนของภายนอกเจดีย์ยังค้นพบสิ่งที่น่าสนใจคือประติมากรรมปูนปั้นเทวดาหรือพระโพธิสัตว์ แต่งกายด้วยภูษาอาภรณ์ของกษัตริย์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะสุโขทัยผ่านการรับพระพุทธศาสนาเข้ามา
แนวคิดมหาปุริสลักษณะ นอกเหนือจากแนวคิดจักรวาลวิทยาในทางพระพุทธศาสนา จะมีแนวคิดในวัดนี้แล้ว ภายในก็ยังมีแนวคิดอื่นๆด้วย ซึ่งได้แก่แนวคิดมหาปุริสลักษณะที่พูดถึงมหาบุรุษที่มี 32 ประการ เป็นผู้ที่มีความยิ่งใหญ่ อันเป็นคติของบุคคลเพียงสองประเภทคือ จักรพรรดิราช และสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระมหาปุริสลักษณะในที่นี้ก็คือพระพุทธรูปนั่นเอง แนวคิดต่อมาคือ สัญลักษณ์อดีตพุทธ ซึ่งปรากฏอยู่โดยรอบของพระพุทธรูปที่ประดิษฐานภายในเจดีย์นั่นเอง ซึ่งในทางศาสนาพุทธไม่ได้มีแค่พระพุทธรูปเพียงองค์เดียว แต่มีมากกว่าเม็ดทรายในมหาสมุทร ทั้งนี้พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันคือพระโคตมะพุทธเจ้า
นอกจากนี้วัดเจ็ดยอดยังมีแนวคิดเชิงสัญลักษณ์ที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเช่น
แนวคิดสัญลักษณ์ฉัตรพันธรังสี ซึ่งเปล่งออกจากพระวรกายของพระพุทธเจ้า เป็นรัศมีที่มีสีเขียว เหลือง แดง ขาว ส้ม และสีเหลื่อมพราย นอกจากนั้นยังปรากฏในส่วนของเทวดาที่อยู่รอบเจดีย์วัดเจ็ดยอดอีกด้วย รวมถึงยังมีธงฉัตรพันธ์รังสีที่แสดงถึงรัศมีของพระพุทธเจ้า ซึ่งได้รับอิทธิพลจากศรีลังกา ซึ่งปรากฏธงรอบฐานพระศรีมหาโพธิ์ของวัด แนวคิดสัญลักษณ์พระศรีมหาโพธิ์ แนวคิดพระศรีมหาโพธิ์ก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงพระพุทธเจ้า เป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
ในส่วนของด้านบนเพดานภายในเจดีย์ที่อยู่บนเศียรของพระพุทธรูปนั้น จะพบกับแนวคิดสัญลักษณ์ดอกบัว ซึ่งเปรียบเสมือนการอุบัติของพระพุทธเจ้าในโลกแต่ไม่ถูกครอบงำด้วยโลกธรรม
นอกจากแนวคิดต่างๆ ที่กล่าวมาทั้งหมด ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของวัดนี้คือ มีการจำลองสัตตมหาสถานทั้งเจ็ดแห่ง ซึ่งหมายถึงสถานที่เสวยวิมุตติสุขหลังจากตรัสรู้แล้วเจ็ดแห่งได้แก่
โพธิบัลลังก์ อนิมิตเจดีย์ รัตนจงกรมเจดีย์ รัตนมลเจดีย์ อชปานิโคเจดีย์ ราชตนะเจดีย์ และมุจลินทนเจดีย์
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้รับสาระความรู้เกี่ยวกับแนวคิดจักรวาลวิทยา วันนี้ยังไงพวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos con
งอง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 ององงูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียงละละละเลื้อยเลื้อยมาเถอะเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน
แอวปอยโลบ้านวังสักแกง ตุลุงแดงเป็นเจ้าอาวาส สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาบาทนิมนต์โหวัดทำบุญประจำปี รำวงนำนาโอตาน สนุกมนงันติมตี เชื่อไอ้คำยำตีนไอ้ดี เกือบจะมีตีละกุยหมู อีกอะสุดยอด สันเมืองสีเตน้องลองศพทาศพลกหวยปันจอ
สวัสดีครับ ผมคนไทยอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เรา พึ่งพึ่งตาลีวังพาง แม่ทาป่าตางบ้านปางกาปู สนุกมนงานน่าดู ผู้จานนานจูนำสู่มาโคตาน